เต็มที่นะครับ ก็จะส่งผลดีให้กับตัวเจ้านาคเองพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ เจ้านาคด้วยนะครับ และ สุดท้ายพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้กับเจ้านาคและครอบครัวนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ขอให้งานอุปสมบทในค่ำคืนนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามาร่วมในงานในครั้งนี้นะครับ แล้วสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องมันตะกุกตะกัก ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆของนาคสปรุ่นร้อยก็คือปี 2528 32 ปีนะครับวันนี้ยังอุตส่าห์มากันอีก ซึ้งใจมากๆเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆสปรุ่นร้อยร้อยร้อยด้วยนะครับ แล้วก็ <laughs> พอดีพูดไม่ค่อยเก่งนะแต่ถ้าร้องเพลงไม่แน่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนาคที่มาจากม.เกษตรกำแพงแสนนครปฐมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่สละเวลามีค่าในวันนี้นะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุ้มครองให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบพระคุณครับ
ปกติยังอยู่ในนะครับ อ๋อคุณพ่อเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวคุณพ่อจะร้องเพลงนะครับครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับลูกผู้ชายนะครับหนึ่งก็คือการได้เกณฑ์ทหารรับใช้ชาติสองก็คือได้บวชทดแทนคุณพระคุณบิดามารดานะครับและขณะนี้เนี่ย นาคเบนซ์กำลังศึกษาต่ออยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ
มาร่วมงานนะครับ ขออโหสิกรรมที่เคยทำอะไรไม่ดีไปด้วยครับขอบคุณครับ
สั้นๆได้ใจความนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะพูดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจถ้าอย่างนั้นก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับได้กล่าว คำขอขมาขออโหสิกรรมนะครับเดี๋ยวจะนำกล่าวให้นะครับคุณแม่ขอนิดหนึ่งนะครับ
ล่วงเกินท่าน ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ จนตราบเท่านิพพานเทอญ
ครับก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับก่อนไปบวชที่พระราชสีมาวัดแพรกษานะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยที่ไม่ติดภารกิจใดๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครอบครัวของ พระนาคนะครับก็จะลงไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่โต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เชิญครับ เสียงปรบมือให้กับ ครอบครัวคงสืบอีกครั้งหนึ่งครับ